เอนไซม์เป็นสารในกลุ่มโปรตีนที่ร่างกายสามารถสร้างขึ้นเองได้ หรือว่าอาจจะได้รับจากอาหารก็ได้เช่นเดียวกัน การทำงานของเอนไซม์ ทุกกระบวนการในสิ่งมีชีวิต เราต้องใช้เอนไซม์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา นั่นหมายถึงตั้งแต่เริ่มต้นที่คนเรารับประทานอาหารเข้าไป อาหารจะถูกย่อยก็ต้องใช้เอนไซม์ เมื่อถูกย่อยจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด และก็ถูก เผาผลาญ สร้างเป็นสารอาหารขึ้นมาในร่างกายของคนเรา ก็ต้องอาศัยเอนไซม์ทั้งนั้น หรือแม้กระทั่งขบวนการทำลายหรือกำจัดออกจากร่างกายของคนเราก็ต้องอาศัยเอนไซม์ เอนไซม์ยังเป็นพลังขับเคลื่อนทำให้ร่างกายสามารถทำงานได้เป็นปกติ นั่นหมายถึง คนเราที่สามารถทำงานได้เป็นปกติไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งการนอนหรือการทำงานของอวัยวะภายในก็แล้วแต่ ต้องอาศัยเอนไซม์เป็นพลังขับเคลื่อนทั้งนั้น บทบาทของเอนไซม์ เอนไซม์จะช่วยย่อยและสังเคราะห์สารอาหาร ตั้งแต่คนเราเริ่มรับประทานอาหารเข้าไป อาหารก็จะถูกย่อย และถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด หลังจากนั้นก็จะถูกสังเคราะห์เป็นสารอาหาร เพื่อใช้ในการเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หรือว่าดำรงชีพก็ต้องใช้เอนไซม์เป็นตัวช่วย ในการเผาผลาญและสร้างพลังงานก็ต้องมีเอนไซม์ เป็นตัวช่วยในการทำงาน นอกจากนั้นเอนไซม์ยังช่วยต้านอนุมูลอิสระเพราะอนุมูลอิสระเป็นตัวที่ทำลายเซลล์ของคนเรา เอนไซม์ยังช่วยในการทำงานเพื่อสร้างระบบภูมิต้านทานโรค ท่านที่มีปัญหาเจ็บป่วยบ่อยๆเช่นเป็นหวัด หรือว่าเป็นไข้ ร่างกายอาจจะขาดเอนไซม์ก็ได้ นอกจากนั้นเอนไซม์ยังป้องกันการอักเสบการติดเชื้อ เอนไซม์ยังช่วยกระบวนการกำจัดสารพิษในร่างกาย ปัจจุบันคนเราจะได้รับสารพิษสารเคมี เข้าไปในร่างกายอยู่เป็นประจำเพราะนั้นถ้าขาดเอนไซม์สารต่างๆเหล่านั้นจะถูกสะสมในร่างกายทำให้เจ็บป่วย แต่ถ้าเรารับประทานเอนไซม์ก็จะทำให้กำจัดสารพิษออกจากร่างกายได้ เอนไซม์ยังช่วยรักษาสมดุลในระบบต่างๆในร่างกายเพื่อให้ร่างกายทำงานเป็นปกติ สาเหตุที่ขาดเอนไซม์ สาเหตุแรกก็คืออายุมากขึ้น เมื่ออายุมากขึ้นร่างกายจะผลิตเอนไซม์ลดลง สาเหตุที่สองก็คือการแปรรูปอาหารเพราะเอนไซม์จะถูกทำลายที่ความร้อนมากกว่า สี่สิบแปด องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้น คนเราถ้าต้องการได้เอนไซม์จากอาหาร ต้องพยายามทานผักดิบเยอะๆทานผลไม้ ถ้า ทานอาหารที่แปรรูปถูกทำให้สุกเอนไซม์จะถูกทำลายไปด้วย อาการขาดเอนไซม์ คือการเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียไม่มีแรง หลายท่านที่รู้สึกง่วงนอนเมื่อกินอาหารมากๆก็อาจจะ ขาดเอนไซม์ก็ได้ บุคคลที่มีกลิ่นปากหรือว่ามีปัญหาเรื่องระบบทางเดินอาหารเช่นท้องผูกหรือว่าท้องเดิน อาจจะเนื่องจากการขาดเอนไซม์ก็ได้เพราะเอนไซม์มีส่วนไปช่วยในการย่อยอาหาร หลายท่านมีอาการของโรคภูมิแพ้หอบหืด เป็นแผลก็หายช้า โดยเฉพาะบุคคลที่น้ำหนักตัวเพิ่มง่ายๆหรือว่าอ้วนง่าย ก็อาจจะเนื่องจากการขาดเอนไซม์ เพราะเอนไซม์ไม่ได้ไปช่วยในการย่อยอาหารก็เลยถูกสะสมเนื่องจากอาหารที่รับประทานเข้าไปถูกสะสมไว้ในร่างกาย บุคคลที่ต้องการเอนไซม์เพิ่มก็คือ บุคคลที่มีภูมิต้านทานโรคต่ำก็คือบุคคลที่เจ็บป่วยง่าย หรือว่ามีปัญหาในระบบทางเดินอาหารท้องผูก หรือว่าท้องเสียบ่อยๆตับมีปัญหา รู้สึกอ่อนเพลียเมื่อยล้านอนแล้วไม่เต็มอิ่ม บุคคลที่ดื่มสุรามากๆรู้สึกว่าแห้ง บุคคลที่มีรูปร่างไม่สมส่วน บางส่วนก็ใหญ่โตจนเกินไปบางส่วนก็เล็กไป ผู้ใช้แรงงานนักกีฬาหรือผู้ที่ทำงานหนักๆผู้สูงอายุเด็กวัยรุ่นที่กำลังเจริญเติบโต โดยเฉพาะผู้ที่มีพลังทางเพศลดลง ถ้าได้รับประทานเอนไซม์ผสมกับน้ำมะพร้าวแก่ๆ ก็จะทำให้พลังทางเพศกลับขึ้นมาเหมือนเดิม สรุป เอนไซม์ จะช่วยขบวนการสร้างสารเคมีในร่างกายที่มีมากกว่า หนึ่งหมื่น ชนิดให้ทำงานเป็นปกติ เมื่อขบวนการสร้างสารเคมีในร่างกายทำงานเป็นปกติ ก็จะทำให้สุขภาพแข็งแรง แต่เมื่อร่างกายขาดเอนไซม์ ขบวนการสร้างสารเคมีร่างกายก็จะผิดปกติ ทำให้ขบวนการทำงานต่างๆผิดปกติ ร่างกายก็จะมีปัญหาสุขภาพ เพราะฉะนั้นเอนไซม์เป็นอาหารเสริมเริ่มต้นก่อนที่จะเสริมอาหารชนิดอื่น ในการที่รับประทานอาหารควรจะรับประทานเอนไซม์ ก่อนเพื่อให้สารอาหารที่รับประทานเข้าไปเกิดประโยชน์สูงสุด